ครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยเมื่อนี้ก็ได้ลงมาหอปูมาหอปูตานะครับเนาะปูตาเพิ่นมาร่วมยินดีครับ เปิดโชคล่ำเปิดโชคเปิดลาภวันที่16นะครับเนาะตอนเช้าๆของตี 5นะครับวันที่16ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งใจทั้งช่องนะครับเนาะ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอวันวันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยลูกพึ่งบารมี
ครับอันนี้ก็เป็นเลขปู่โสมนะครับเนาะปู่โสมครับ 50 นะครับเด้อ
มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอพวกเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าคนกะโลกก็ไตลูกสินำถวายให้
ครับอันนี้คือเป็นไล่ซื้อที่จะเอาขึ้นร่วมทำบุญเมื่อนี้นะครับเด้อ เอาใส่นี่เลยครับเด้อ ม นฤดีจัน ทะท่องครับแล้วก็
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร
คุณ อานนท์ชัย
อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกต้องตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีผู้
ศรีจันทร์แล้วก็ คุณชาติชัยถวายน้ำด้วยครับเด้อที่ได้นำ จะนำเงินขึ้นถวายปู่เมื่อนี้เบิกเอาเลิกเอาใช้ครับทางช่องยิ้มละรวยและแตงโม ผ้ารวยครับจะได้นำขึ้นถวายปู่
วอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอพวกเจ้ามาวอนว่า
เอาปู่เฮาได้หาวได้มวนแล้วครับเด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่อง
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หาย
เบิ่งมือองค์ปู่เฮาเด้อครับเด้อ
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหูสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
ปู่ได้ให้นะครับเด้อ เบิ่งไม้เบิ่งมือปู่เฮานะครับเนาะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องนะครับเด้อ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจ ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงที่พาสั่งน้อม
เบิ่งมือปู่เฮาเด้อครับเด้อเบิ่งมือปู่ตาเฮาครับ
สั่งว่าท่านให้เสริมทรงบารมีสั่งว่าท่านให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
เบิ่งไปนำกันสังเกตไปนำกันเด้อครับเด้อ มือองค์ปู่ตาเฮา ขอให้ FC ทุกๆคนนะครับโชคๆมันๆไปนำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตั้งใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวย สรุปแล้วเป็นคือเลยเนาะ <laughs> กลับไปกลับมาแม่นเด้อเนาะ ครับโปรดสังเกตเบิ่งมือปู่ตาเฮานะครับเด้อองค์มือปู่ตาเฮาครับก็หลังจากปู่ตาเฮาได้ม่วนได้ซื่นแล้วก็ถ้าเบิ่งขึ้นหอนะครับเนาะปู่ตาเฮาสิชี้แจงไปแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ
อืม ด้วยบุญบารมีเด้อลูกเด้อได้พาแม่เฮ็ดแม่สร้าง อืม อืม สิมีโชคใหญ่เข้ามาเด้อลูกเด้อ สิมีโชคใหญ่เข้ามา
จ้า
อืมซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเนาะ
จ้าปู่
อืม อืมถามว่าสิให้ผู้ใดปล่อยแม่นบ่
จ้า
อืมลูกหลานอยากมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเนาะลูกเนาะ อืม เอาเลขท้ายสองตัวบ่ลูกอืม
จ้าปู่
อืม ก็90คือเก่านั่นล่ะลูก
จ้า
อืม บ่เปลี่ยนเด้อลูกเด้อ
จ้า
ถือแล้วล่ะลูก90เด้อลูกเด้อ อืม องค์ปู่ชีปะขาวองค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ ให้ช่วยกันปกปักรักษาพุทธศาสนาของเราลูก อืมขุดน้ำบ่อกอศาลาเด้อลูกเด้อ องค์พระสังกัจจายน์ บารมีนางลาก็สิได้เกิดเด้อลูกเด้อ สร้างให้สำเร็จลูกสร้างให้สำเร็จเด้อลูกเด้อ อืม อืม เอ้ยน้ำลายหกแล้วเช็ดน้ำลายหายแล้ว น้ำลายทำไมถึงหก วันนี้ทำไมมันถึงหก เออ มันหก มันจะหกใส่เสื้อใหม่พ่อ ว่าอะไรมาที่หก มาที่หกขนาดไหน อีหยังมาร้องกองกันอีหยังมาร้องกองกันอีหยังมาร้องกองกัน ตรวจดูคายที่ครบหรือไม่ครบ ตรวจบังค่ายก็19 บาทนั่งเรือคือเก่า19 บาท ตรงไปตรงไปเลย
นี่เรา
19 บาท มาละพอว่าให้ใช้หันวันที่16 19 บาทจำได้ไหม นั่นละ19 บาท19 บาท 19 บาท ถูกต้องใช้ค่าย19 บาทใช้วันอีนังแอบฝังก่อน อีนังกองก่อน
กำลังงานปู
คือน้ำหนักน้ำท่าภาษา19 บาทนุ่งไทยมาเป็นหนังกำไทยมาเป็นหนังกำไทยมาเป็นหนัง19
จ้า
บาท
อยู่
เอออันนี้ก็ถูกต้อง โอ้19 บาทนุ่งไทยกำไทย พอกำมาถือว่าเป็นเก้าแต่พอเมื่อถือเป็นถุงพอเฮ็ดไทยไว้ สงสัยมาเลยก็ยังว่าค่า19 บาท19 บาท19 บาท ถูกต้องว่าล่ะพอถูกต้องแล้ว อีหยังอีกว่า
อันนี้ของ FC จ้ะปูเพิ่นก็
เอามา
ยกขันให้ปูคือกันจ้ะ
เอฟพี
จ้ะ
ฝากมาเรื่องบุญมา
เพิ่นให้ยกขันมื้อนี้ล่ะจ้ะปู
ให้ยกขันมือให้ตาเถิกหลังเราขันโควิดที่หกวิดเมื่อบ้านเมื่อเมือง ขันแม่นะ ยังเดินกันคำเดิม
จ้า
ตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย ว่าต้องไปเยี่ยวไปง้อไทย โควิด19รอดหรือไม่รอดพ่อ หรือว่าโควิด16ถ้าโควิด16สงสัยมันถึงไม่ได้ <laughs> มันต้องเป็นโควิด19ผ่านพ้นไปด้วยดี
ติดต่อก็ได้ยากปู
แต่งากก็ได้งากก็ตามหัวมันแหละ
จ้าแต่ว่ารู้ไปแล้วล่ะปู
เออฮะ ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานแล้วเต้า
จ้า
อันไหนอีกบ้าง
อันนี้แจ้งหน่อยปู่เพิ่นเอาแค้นมาถวายปู่จ้ะ
บอกเสียงน้อย บอกเสียงน้อยเสียงหวานหวาน ถือว่าต่อโทษ ให้ราบให้โชคให้ราบ ให้ราบตั้งไหนพอท่านได้ปัก ให้โชคให้ราบก็ไปถือเอาทันตัว ใจพ่อให้ตั้งไหนราบ พ่อไม่ได้ขายราบนะ ให้ไม่โชคไม่หมานทันตัว ให้โชคให้ราบว่าท่านว่าราบพ่อว่าได้เฮ็ดพ่อว่าได้เฮ็ดขายเนาะ ให้มีโชคมีหมาน เอามือนี้เป็นมือฉันวันดีวันที่16เดือน อะไร
เดือน10จ้ะปู่
เดือนอะไร
เดือนตุลา
พอชอ
2564
วันนี้เป็นวันตัดสินว่าใครอยู่ใครไป
ครับผม รอมานานแล้วปู่
เอารอมานานรอตั้งว่า15 วัน จะสิพ่อกันไหม
อืม
15 มือเจอกันเท่านึง เจอกันแค่นึง
อันนึงนะปู
15 มือเจอกันแค่นึงเขาจักว่า15 มือเจอกันแค่นึง
อืม
เพราะว่า พอมันไม่16ได้ว่าจ้ะเอ้าอันนึงก็ออกไปแล้วก็ต้องเหลือ15 มือสักตัวแม่นบ่
จ้าปู่
ต้องเหลือ15 วันค่อยเจอกันใหม่พอก็ยังว่า15 วันเจอกันใหม่ ไหนตรวจดูใครของใครไป
นางนกเจี๊ยบปู
เองนางน้องเขียนตรวจสอบดูก่อนนะ ว่าใช่ครบไหม ว่าได้ยินเสียง19 บาทเลย
อืม
เอาว่าใช้กี่วันว่าไม่เสียง
9 บาทนะปู
19 บาท
อ่านกเจี๊ยบเอามาใส่อีกบ่
อืม
ไม่มีเสียงแล้วอย่างไรมาไม่มีเสียงเลย
บ่มีเสียงเลยเนาะปูมาสวดสวดเลยเนาะ
ไม่แตกเชื่อเชื่อเลย
โอ้ อันนี้จ้าปู่
ความใช้เราไปหนังความใช้เราไปหนังความใช้เราไปหนังใช้เจ้าที่ได้ไหม
จามใส่แล้วจ้าจามใส่แล้ว
สวดสวดนะปู
แต่เชื่อเชื่อเชื่อเงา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 มา19 บาทถูกต้องแล้วบางหันว่าถือ ใช้ว่าถือต้องใช้19ถ้า19ได้ว่าพอได้ว่าวันที่16มันเป็นนะ ใครว่าได้ แต่วันที่16เนี่ยพ่อขยันเป่ากับอีนางสมพ่อนั่นแหละ
จ้าปู่
อีนางสมพร ไม่ผิดวาจา ใช่พ่อ อนุโลมอนุรวย อนุโลมอนุรวยให้ พอใหญ่มันรวยแล้วพอว่าท่านว่า
แม่สมพรบ่เอาได้ปู่
แล้วแต่ สุดแท้แต่ใจจะขวายขวา แล้วแต่ตัว บอกแล้วว่าเอาก็แล้วแต่ใจก็ดวงมันไม่เท่ากัน
โอ้ย
พ่อก็ยังว่า
กินน้ำไปบ่ปู่
บุญทิ้งท่านมันบ่ทอกันเขาจักว่าได้ยินบ่เอากะไม่
จ้า
แต่เงินบ่เอากาไม่หลายผู้หลายคนแล้ว แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องหนักใจ เอาที่มันสบายใจจะของเรา มักตรงไหนเอาตรงนั้น นั่นน่ะ ตามใจพ่อได้ว่าเลยเมื่อไปว่าเนี่ยเอามาจานไทย
เสียเอก
บักเสียเอกเอามา
ครับผม
บักเสียเอกถอดแหวนขี้ ระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะ ฮะ ใช่ ชื่อถือไปพอ ว่าไม่หลายพูดบอก พอเห็นเราได้พอเห็นเราได้ถูกเราได้ถูกเราได้ ได้เจ้าได้ได้เจ้าได้ ได้เจ้าได้ แล้วผู้ไหนปะ
ปูอะดาวพารวยค่ะ
ของราพารวย ของไอ้นางราพารวยมันจะรวยมัน ถ้าแดงมารวยหรือมันดัง เสียงดังฟังชัด19 บาท19 บาท กองเอาเนาะไอ้แม่19 บาท ได้เจ้าดอกได้เจ้าดอกขั้นชื่อ
จ้า
ท่านว่าชื่อว่าอะไรผู้ใดวะ
ของพ่อไว้ปัว
ท้ายหรือขวา
ซ้ายจ้ะสไว้น้อย
นี่แหละเขาเอิ้นว่าช้าง ทำไมไม่มีเสียงสงสัยจานพ่อให้พรแข่งกันแล้วป๊อก
ต้องเคาะ
ถวายน้อยน้อยเลย ดังน้อยใช่ ว่าครบแบบดังค่อยๆมาว่าครบ19 บาท
ผมว่าใส่อีกเสร็จแล้ว
ใช่ว่าเขาเห็นว่า ดังค่อยป่านมันกับว่าอะไรน้ำเขาถวายมามันกับ19 บาทว่าดัง
จ้า
มันดังน้อยพ่อจังที่ได้ไหม มันแต่เกิดเกิดตั้งแต่มันเข้าโดนเห็นไหม ไปอะไรโดน
กำ
กำใช้ขัดตัว
กำใช้เลย
นั่นครบแล้วเห็นไหม
เงิน
บางหันมัน บางหันมันเบานะ
ยกมา
บางหันมันเบาแบบ ข้ายังดักว่า ถวายน้อย เปล่าไปเอาแล้วพอท่านเขาแล้ว คักแม่คักแม่คักแม่
แตงโมค่ะ
บานคืออะไรเขามาเลยเขามาเขา แตงโมลูกโตมาแล้ว มันคือดัง มันคือดังหน่อย จังสีใครได้ แต่เชื่อจังสีได้ไหมมันจังสีได้จังสีหมาจังสีแห้ง รู้จักปะใครว่าแต่เชื่อว่าได้เอง แต่เชื่อจังสีไข่ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าขั้นชื่อตัวถือ คักแน่เนาะ ไอ้พ่อกับเราตั้งหวังมันมา
ยิ้มแล้วรวยค่ะ
เรารวยเด้อปู่เด้อ
มา บ่จริงก็รวยดอก ตัวถือนั่นน่ะ อันนี้แดงดี ไข่ความมูต้อง อาทิตย์เท่าอาทิตย์เท่า ว่ามันสีได้หลายเจ้าแต่ ยิ้มแล้วรวยได้ตลอดได้ตลอด
สาธุ
อีนางน้อยไปเก่ง
ครับผม
เขาได้อีกว่า
พรพารวยค่ะปู่
ลูกฝันทั่วโลก ว่อนไหวพอร้ายโถร้ายคน ยกไกลยกไกล มองขี้เครื่องบินมากกัน มองขี้เครื่องบินไปกัน ไกลยก เอา จะขอค่าน้ำมันน้ำมันพอวันที่16บ้านกะทิถือยุก หน้ากะทิถือยุก ไม่จังทั้งถึงวัดรถว่าได้ช่วงละหางวัดเลยเดี๋ยวดีๆอยู่นะว่าจ้ะ
จ้ะ
จังเขามาเอารถว่าจ้ะ อ้อนว่อน
อันนี้ ของสัตว์ไส้นะครับเด้อของสัตว์ไส้ถวายน้ำปู่
ขอบาท ไหนไหนไหนถ้าถวายน้ำเร็วนั้น
ครับ
คักแน่แต่ยิ่งข่าวเลยถ้าได้ถวายน้ำมันคือถือได้โชคหลายใช่ไหม ถ้าใช้ถวายน้ำ อธิษฐานมาที่ได้บ่ ที่คือไว้ว่าค่ะได้แล้วลูกได้แล้วลูกได้ ได้แล้วลูกได้แล้ว ได้แล้ว ว่าได้จังได้เปิดฟังพอเหมือนคืนเหมือนวัน ได้เยี่ยมเมาคู่มึงว่าค่ะ
ปู FC พอสไว้จ้ะ
พ่อไสวครับ
น้ำว่าข้าวกับว่าท่านได้กินว่าท่านแต่ว่าท่านได้กินกันยังเสียงดีป่านนี้ช่วยได้กินแห้งสีขาวระวังหก
อืม
จะถือชุดไม้พอ เอาไว้ไกลๆก็มาที่หก พอระวังแล้ว พอระวังหกแล้ว เชื่อเลยไม่เปลือกไม่เปลือกเลย
อืม
ยานถือชุดไม้นะ
ครับ
ผ้าไหมยางดีคุณนี่
อืม
ใช้น้ำไหนมันมาหายให้พอจะเสียยางดี ยางได้เลย คักดูดักไอ้พอเว่ากันเป็นกันเมื่อมีวันที่16แบ่งครึ่งก็ได้พอว่าฉันคือรักคน ใจปั้มล่ะเอาใจปั้มล่ะ พ่อก็เหมือนกัน
เออ
ให้มันแน่ให้มันแน่ทักลายสิ
แน่แน่แน่พ่อแน่
สัญญาแล้วนะสัญญากับพ่อแล้วนะ
สัญญาแล้วครับ
เอาเดี๋ยวพ่อจัดให้ พ่อ ให้จังไรพ่อบ้านอยากได้ถามตรงๆนะพ่อ ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกมือทุกทายแต่วันที่16จังไรก็ให้ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ ถึงดังพี่เขาหัวนั่นนะ หัวพ่อก็สิพังเนาะ ขั้นบ่ให้หัวก็สิพัง เพราะว่าพักกันว่าอิ่มหลาย เอาช้างตรงๆว่าทางมา สงสัยพอแม่นบ้านเลขที่บ่ บ้านเลขที่570ต้องใช้กับแมนอยู่หรอก
อืม
สงสัย มันเป็นสงสัย
บ่ต้องสงสัยหรอกปู่เอาแม่นหรอกปู่
อ้าวให้เขาคิดจักหน่อยเลย
<laughs>
แล้วเอาตรงร้าย
ผมไปให้ใส่เลยเด้อปู่
570บ้านเลขที่ภาวะพอจันหัวพอพัง มันหดใจสอง มันหดใจแล้ว ขั้นมาอิงหลายหัวกับสิพัง ก็เลยตัดสินใจเอาไปให้มันแล้วจ้ะจะพากันมาอิงอีกแล้ว
ครับ
แต่นางพิงเขาหัว พิงไปพิงมามันก็หักทางตัว นั่นละเอาตามนั่นละ
ครับ
เอาตามนั่นละ เพราะยากหรอก
ปู
เอ้า90ได้ละพ่อว่าใช่ เอาไปไว้ใช้พ่อ90
ครับผม
ไม่ต้องถามคิดแล้ว คิดได้ว่าจะบอกอยู่ พ่อเราดีๆต้องพ่อแม่90คือ19
ครับผม
แม่ 90คือ19แม่91คือ19แม่19คือ90พ่อ
อืม อืม
แม่90คือ19พ่อ เป็นหยังคือต้องบังพ่อ ก็ไม่เท่านั้นก็ชื่อเอาเถอะ มันบ่อะไรยากเลย ผู้ใดมัก90 9 90ผู้ใดมัก19 9 19แค่นั้นจบ พอว่าตัดสินสิบ่มันสิได้หลายคน
เอาใส่กันรถเนาะปู่เนาะ
แล้วก็สิเฮ็ด คืองามเนาะทางหลัง พอห่มผ้าบ่ก็แล้วแต่สิห่ม ข้ามันบ่หนาว พอเปิดพัดลมบ่ก็แล้วแต่สิเปิดตัวมันร้อนก็แล้วแต่สิเฮ็ดว่า ก็คือพอ19เอา90นำบ่พอก็แล้วแต่สิเฮ็ดเขาก็ยังว่า
อืม
พิจารณาดูพิจารณาดูมีแค่ไหนมีแค่นี้
อืมครับผม
ค่า 19 บาท ค่า19 บาท แล้ว90กับพิจารณาบ้าง ว่าอะไรที่570ตกข่าว แค่นั้นล่ะว่าได้ยากได้ค่าอีก พอเบาได้ตัวด้วยล่ะพอก็เบาตัวเก่าด้วย บางท่านเบาตัวใหม่เนาะ แล้วหอปูโถมล่ะ หอปูโถม415ล่ะพ่อ415มันเป็นอย่างไรมันมีรางวัลอยู่นะ
อืม
มันมีรางวัล ว่าเชื่อถามเบิ้งโลก ตอนที่ว่างแรกมีรางวัลแท้ เอาโถม
ปู่อายุเสี่ยจวนเป็นจั่งใดน้อครับ
อายุเฉียดกันเอาไว้ไหนพ่อเอาไว้ไหน
ครับ
เอาไว้ดากรถนั่นแหละ
อืมเอาไว้ดากรถเนาะครับเนาะ
ดูดากรถนี่
อยากรถ
มันดูดากก็เอาไปดากก็ อายุเสียจวน54 ปี มันไม่ว่าไม่ มันมีรางวัล
มีรางวัลครับผม
มีรางวัลทุกกัน พอ น้องเจี๊ยบ195ได้พอมีรางวัลมีรางวัลเมื่อเกิกเลย
อืม
มันเป็นยังมันคือมือเกิกพอ เพราะมันมีรางวัล มีรางวัล มีหลายรางวัลให้รู้วันนี้ อียังก็ตามอยากได้ท้ายท้องโตก็ได้ ท้ายท้องโตเพราะกระบอกไปแค่บอกไปแค่90บอกไปแค่ ก็แค่นั้นนะ เข้าใจไหมบ้าน
จ้า
ครับ
ครับผม
ไม่แค่นั้นนะ ไม่มีข้อสงสัย อีนั่งหลักคือมาถามอีกกะที่บอก90คือเก้า
อืม
ไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าบอกไปแล้ว
<laughs> ปู่บอกก่อนเลย
ไม่ต้องมาคิดมาถามพ่ออีกนะ
<laughs>
พ่อ ป้าสิขึ้นมารักถามอีก ว่าจะมารักหรอก90ตรงตรงไปว่า
ครับ
90นี่ยังพอ90ก็ยังพอ เอาอีกตัวนึงมาทันแถมเลยว่า90ก็91ไปลูก
อืมกับ91ครับผม
เอาแค่นั้นเจ้าข่าว
จบข่าวแล้วแม่นบ่ปู่
เจ้าข่าวเลย จักน้อยได้หวาน จักน้อยจะมารบกวนแล้ว
ครับ
จ้า
ที่ไปกองสลาก
อืมครับผม
เอารถแดงไปได้หวาน
อืมรถแดง
ใช้รถแดงไป ขาเดียวเลย
ขาเดียว
อืม
ขาเดียวเลย
เลย
ขาเดียว
บอกเปลี่ยนรถ บอกเปลี่ยนจากรถเติมน้ำมันแล้ว
ครับ
ขายตรงขายด่วนดิ่งไปเลย เพิ่มละบาทนี่เคว่างแรงจังสิข่าวบาทไหน
อืม
เคว่างแรงข่าวบาทไหน พอถึงไปทำภาระอีก เอาให้ลูกให้หลานไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หวานแล้วลูกเด้อ
สาธ
ไม่โฉกุไม่รักไม่โฉกไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา
สาธุ
ให้โชคโชคหวานหวานรำรำด้วยด้วย ไทยวันที่16นะลูกเนาะ
สาธ
ครับสา
ช่วยกันยิ้มช่วยกันเฉา
ุ
สาธุสาธุปู่
ลูกเอาเดี๋ยวดีไว้แห้งถือดีไว้แห้งแล้วลูกเด้อ
ครับ
ครับทางช่องยิ้มแล้วรวยได้ลงจากหูปูหอปูตาหอปูชีปะขาวนะครับเนาะปูตาปูชีปะขาวเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ ทาง FC แล้วนะครับแล้วกับเบิ้งครับเบิ้งแล้วก็พิจารณาช่วยกันนะครับเด้อครับก็มีนะครับ50นะครับ50 90 19 570นะครับเด้อกับทะเบียนปูมื้อนี้ปูเราขี่รถเราไปกองสลากนะครับนอกจาก2071ครับกับโปรดพิจารณาในการรับชมนำกันนะครับเด้อกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับก็ขอให้ FC ครับ FC ทั่วประเทศนะครับเด้อของยิ้มแล้วรวยและก็ของหลายๆช่องนะครับเนาะก็ให้มีโชคมีลาภมีหมานไปนำกันเนาะครับเนาะกับตัวเลขของปู่ขอให้เลขปู่เฮาเข้าเด้อครับเด้อเฮาก็สิได้มีเงินมีคำใส่นำกันนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตั้งใจทางช่องยิ้มแล้วรวยครับสำหรับมื้อนี้นะครับเด้อก็50 90แล้วก็19ครับแล้วก็70 750แล้วก็570นะครับเนาะไปก็เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่าครับ2071ครับก็เป็นเลขทะเบียนบ้านแม่คู่เฮานะครับเนาะครับก็เป็นเลขทะเบียน รถปูครับรถปูคันแดงนะครับเพิ่นว่าสิขี่ไปกองสลากครับเฮาก็ขอภาวนาให้เลขปูเฮาเข้านะครับเนาะครับก็ขอให้โชคๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆ ไปนำกันนะครับร่ำๆรวยๆครับทาง FC ทุกๆคนนะครับเด้อทางแอดมินก็ขอภาวนาให้เฮาโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนำกันเนาะครับเนาะให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลครับสร้าง นู่นสร้างนี่ได้เงินนำ เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลไปนำกันเนาะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทาง ยิ้มแล้วรวยก็ขอสวัสดีครับ